ครับมื้อนี้ก็รถปุ๋ยมาถึงแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า ต้องการด่วน ลูกค้าสั่ง หลาย รอกันแซวอยู่ครับผมพี่น้อง ฝนก็ตกดีดี หว่านข้าวกันตรึมเลยครับผมพี่น้องครับ ครับก็ มื้อนี้ก็วันที่สามสิบ เดือนพฤษภาคม หกห้านะครับ ก็ นับตั้งแต่ปีใหม่มานะครับก็ขั้นนี้ เป็นขั้นที่สามสิบเอ็ดนะครับ ซึ่งรถคันนี้ก็ บรรจุได้ทั้งหมดก็เจ็ดร้อยนะครับแต่มื้อนี้ ก็ ใส่มา หกร้อย แปดสิบนะครับ ก็จะได้เอาลง ไปส่งลูกค้าตามหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวสิพาท่านพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีการลงนะครับผมพี่น้องครับ นี่ก็ต้องจ้างพนักงานอีกนะครับ ที่มาลงปุ๋ยให้ ครับรถปูนมา กับพนักงานชุดนี้เขาก็จะมาลงอีกนะครับ คือจ้างประจำ นะครับเป็นกระสอบละ
ราษฎรเขาสิยอมบ่ ราษฎรเขาเป็นคนเลือกมาเขา เอากฎหมายมาเห็นเนาะ
ลงนี่ลงลงนี่เคยตั้งเวลาบ่นี่
อย่างอยู่สองชั่วโมงครับ
อะ
สองชั่วโมง
ถึงสองชั่วโมงบ่
พูดน่ะสองชั่วโมง ปุ๋ยก็สิบ่ถึงดอกปุ๋ยมันง่ายปูพูดแน่นอน
อ๋อมันง่ายกว่าปูนบ่
บ่เปื้อนบ่ง่าย
ข้าวไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวขาบน
เออลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆ
เออสิบ่ถึงดอกมัน
เออ สองชั่วโมงอยู่บ่บ่ถึงนะคิดว่า เห็นว่าลงแต่ละเทื่อคือแป๊บๆหนึ่งเนาะ